ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่าอาอากาศร้อนมันก็มาทานได้ แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวัน หอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวัน แล้วก็มีอาหารปลา มีแกงเนื้อ มีแกงป่าไก่บ้าน มีเนื้อแดด มีทุกอย่าง เมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาว เนื้อปูดผงกะหรี่ แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงเที่ยงคืนนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวาน ถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมา ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณห้าสิบคน ข้างนอกได้อีกห้าสิบคนค่ะ คือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง ค่ะ สำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ ติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่ เรือนจำกลางจังหวัดเพชรบุรี จัดพิธีมอบประกาศนียบัตร แก่ผู้ผ่านการอบรมในโครงการพระราชทานโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีปิดโครงการพระราชทาน โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง และมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ต้องขังที่ผ่านการฝึกอบรมจำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม คน โดยมีนายทัตเทพ ชุมนุมมณี ผู้บัญชาการเรือนจำกลางเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีณเรือนจำกลางเพชรบุรี นายทัตเทพ ชุมนุมมณี ผู้บัญชาการเรือนจำกลางเพชรบุรีกล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานให้มีการฝึกโครงการพระราชทานโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง เพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่มนักโทษเด็ดขาดที่คาดว่าจะได้รับพระราชทานอภัยโทษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเรือนจำทั่วประเทศ ให้มีความรู้ความเข้าใจเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็ก สามารถบริหารจัดการพื้นที่สำหรับทำการเกษตรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นแนวทางให้ผู้ต้องขังสามารถพึ่งตนเองได้ มองเห็นโอกาสในการประกอบสัมมาชีพภายหลังพ้นโทษ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่น ไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีก สมดังพระราชปณิธานคืนคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืน อย่างเป็นรูปธรรม กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย จึงได้ร่วมกับกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม จัดฝึกโครงการดังกล่าวให้แก่นักโทษทั่วประเทศ เพื่อสนองพระราชปณิธานและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยในส่วนของเรือนจำกลางเพชรบุรีได้จัดการฝึกโครงการดังกล่าว มาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในวันนี้เป็นพิธีปิดโครงการพร้อมกันนี้ยังมีพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมจำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม คนอีกด้วย สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบุรีจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน สามแสน ตัว เนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวเอกรัตน์ นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายอิทธิพลขวาไทย ประมงจังหวัดเพชรบุรี นายอำเภอแก่งกระจาน หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนประมงท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมพิธี นายอิทธิพลขวาไทย ประมงจังหวัดเพชรบุรี เปิดเผยว่า เนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบุรีจึงได้จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อเป็นการเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำและสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวประมง และประชาชนในพื้นที่ ซึ่งในปีนี้ได้ทำการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำรวมจำนวนกว่า สามแสน ตัว ประกอบด้วยปลาตะเพียนขาว ปลาจาด ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สก เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้ยั่งยืนต่อไป วันประมงแห่งชาติตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี เนื่องจากที่กรมประมงพิจารณาว่าอาชีพการประมงทางทะเลเป็นอาชีพที่ทำรายได้ให้แก่ประเทศปีละมากมาย อีกทั้งยังต้องเสี่ยงภัยอันตรายในน่านน้ำ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ช่วยแจ้งข่าวสารทางทะเลที่อาจเป็นภัยอันตรายต่อประเทศ ให้แก่หน่วยงานราชการทราบทันแก่เหตุการณ์ จึงจัดให้มีวันสำคัญวันนี้ขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกและเป็นขวัญกำลังใจในการประกอบอาชีพ อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนอาชีพประมง สร้างขวัญกำลังใจในการประกอบอาชีพของชาวประมงไทย ตำรวจตระเวนชายแดน จัดพิธีเทิดเกียรติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวาระเยี่ยมอำลาหน่วยเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อม ดอกเตอร์บุษบา ชัยจินดา นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจเดินทางมายังกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมและให้โอวาทแก่กำลังพลในวาระเยี่ยมอำลาหน่วยกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ในโอกาสเกษียณอายุราชการ โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและข้าราชการตำรวจร่วมเป็นเกียรติในพิธี ในการนี้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้จัดพิธีเทิดเกียรติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในวาระการเยี่ยมอำลาหน่วยด้วยความรำลึกถึงคุณงามความดีของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติราชการในฐานะผู้นำสูงสุดขององค์กรกว่า หก ปี ได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ข้าราชการตำรวจได้ยึดถือเป็นตัวอย่างปฏิบัติหน้าที่เคียงบ่าเคียงไหล่ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่เสมอ โดยไม่คำนึงถึงความยากลำบากสร้างความภาคภูมิใจให้แก่เหล่าข้าราชการตำรวจ และสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนเป็นอย่างดี ต่อมาพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และข้าราชการตำรวจเข้าร่วมพิธี ณ อาคารสัมมนาชัยจินดา ศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับอบรมสัมมนาหลักสูตรต่างๆ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และเพื่อเป็นสวัสดิการแก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัวตลอดจนส่วนราชการและประชาชนทั่วไป ได้ใช้สถานที่จัดงานและการพักผ่อนในโอกาสต่างๆ
บันทึกในอดีต วันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันสี่ร้อยสาม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ออกประกาศพิกัดราคาเงินเหรียญบาทและเงินแปร ให้นำเงินเหรียญอย่างใหม่ ซึ่งเป็นเงินแบนผลิตโดยเครื่องจักร ออกใช้แทนเงินพดด้วง มีลักษณะเป็นเหรียญตราพระมหามงกุฎ พระแสงจักร ประกอบด้วยเหรียญเงินราคาหนึ่งบาท กึ่งบาท สลึง เฟื้อง กึ่งเฟื้อง และเหรียญทองพัดดึงอีกจำนวนหนึ่ง เป็นการปฏิวัติระบบเงินตราครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของไทย
สวประดิษฐ์ ลงพื้นที่ตำบลบ้านปากเขา ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาถนนให้ชาวบ้าน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายประดิษฐ์ เหลืองอร่าม สมาชิกวุฒิสภา เดินทางไปยังถนนสายมาบปลาเค้า หมู่หนึ่ง ตำบลมาบปลาเค้า อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังชาวบ้านร้องทุกข์ว่าได้รับความเดือดร้อนในการใช้รถใช้ถนน เนื่องจากถนนเส้นดังกล่าวมีสภาพขรุขระ ใช้สัญจรลำบาก โดยมีนายฉัตรชัย ชอุ่มฤทธิ์ สอบต.หมู่หนึ่ง ตำบลมาบปลาเค้า นายชนะวัฒน์ บุญทรัพย์ ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สี่ นายปัญญาคำปุ๋ย ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง ตำบลมาบปลาเค้า และชาวบ้านร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบ นายประดิษฐ์ เหลืองอร่าม สมาชิกวุฒิสภา กล่าวว่า ได้รับการร้องทุกข์จากชาวบ้านหมู่หนึ่ง ตำบลมาบปลาเค้า อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ว่าถนนสายมาบปลาเค้า บริเวณหมู่หนึ่ง ที่สิ้นสุดจากถนนลาดยางไปจนถึงสะพานคอนกรีต ระยะทางประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร บางส่วนเป็นหลุมเป็นบ่อ ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะช่วงฤดูฝน เบื้องต้นทราบว่าถนนเส้นนี้อยู่ในพื้นที่คลองชลประทาน ซึ่งอยู่ในระยะ ยี่สิบห้า เมตร จากคลองชลประทาน หากจะมีการพัฒนาหรือการก่อสร้างใดๆ ต้องทำการขออนุญาตชลประทานก่อน ดังนั้นจึงได้ประสานชลประทานและอบต.มาบปลาเค้า รวมทั้งชาวบ้านมาพูดคุยหารือแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน โดยได้ข้อสรุปคือให้อบต.มาบปลาเค้าทำหนังสือขออนุญาตก่อสร้างปรับผิวถนนไปที่ชลประทานอีกครั้ง ซึ่งทางชลประทานจะเร่งดำเนินการให้ภายใน เจ็ด วัน ทำให้ชาวบ้านและทุกคนพอใจ ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโรบินสันเพชรบุรี สอบถามโปรแกรมหนัง โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่าอากาศร้อนมันก็มาทานได้แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวันหอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวันแล้วก็มีอาหารปลามีแกงเนื้อมีแกงป่าไก่บ้านมีเนื้อแดดมีทุกอย่างเมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาวเนื้อปูดผงกะหรี่แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึง เที่ยงคืนนะคะร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวานถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณสองร้อยเมตรร้านจะอยู่ขวามือถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมาร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณห้าสิบคนข้างนอกได้อีกห้าสิบคนค่ะ คือศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สองค่ะสำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ ที เอส House
โฉมใหม่กล่องรับสัญญาณดาวเทียมเพชรบุรีเคเบิลทีวีสามารถติดตั้งได้ทุกพื้นที่ทั่วจังหวัดเพชรบุรี ติดตั้งง่ายความคมชัดในระดับ เอช ดี พร้อมช่องรายการกว่า สองร้อยห้าสิบ ช่อง ในชุดประกอบด้วย หนึ่ง กล่องรับสัญญาณ สอง หน้าจานพร้อมหัวรับสัญญาณ แอล เอ็น บี สาม สายสัญญาณ หนึ่ง เส้นพร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง สี่ รีโมท รับชมข่าวรอบโลก วาไรตี้สี่ภาค การ์ตูน การศึกษา ภาพยนตร์ กีฬา ข่าวท้องถิ่นทั่วไทย พร้อมช่องรายการที่น่าสนใจจากทาง ซี แซด Vision
ไม่ต้องเยอะ มีออทิสติกยังมาขอดูงานผมยังรับเลยครับ เด็กดีใจอะไรเงี้ยเอ้ย
Gonna put the diaper back on the uh, blow by, which
ใช่ไหมคะ โอเคค่ะอาตบมือให้น้องลูกปัดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เราก็จะเห็นข่าวเรื่องแบบทิ้งน้องหมาหรือหรือ
The best outcome the global community could hope for is probably just for the status
รีดนมค่ะคุณยาย
โรงรีดนมเลยนะคะ กว่าจะได้น้ำนมอันมีประโยชน์ที่เราดื่ม มันมีกระบวนการนะ
ยินดีที่ได้พบคุณอีก
ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ฟรีค่าติดตั้ง จ่ายเพียงค่าประกันอุปกรณ์ หนึ่งพัน บาท สามารถผ่อนชำระได้ ห้า งวด อุปกรณ์เสียเปลี่ยนใหม่ทันที ตลอดระยะเวลา สอง ปีเต็ม ค่าบริการรายเดือน สามร้อย บาท พร้อมการดูแลตลอดอายุสมาชิก สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพชรบุรีเคเบิลทีวี โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก หก หก
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รถอะไรครับผม
เจ้าที่ไปไปประชุม
กระบะนะครับ อยู่บริเวณไหนของท่าซิกครับผม
เดี๋ยวโทรมา
ทางลงวัดท่าซิกนะครับ เป็นรถอะไรครับผม กระบะสีอะไรครับไปสักครู่นะ
ศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง จัดตั้งขึ้นเพื่อรับแจ้งเหตุในทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นเหตุอาชญากรรม อุบัติเหตุ หรือแม้กระทั่งการขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ โดยในส่วนของจังหวัดเพชรบุรี มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด หกพันสองร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร ประชากรกว่า สี่แสน คน
สำหรับศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีครับก็จัดตั้งขึ้นเพื่อรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ที่ประชาชนไปประสบประสบ เหตุต่างๆนะพวกนี้นะครับ แล้วก็แจ้งมาที่ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับก็มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยนะครับ หกพันสองร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร ประชากรที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็รวมทั้งสิ้นก็จะประมาณ สี่แสนแปดหมื่น กว่าคน นะครับ รวมถึงประชาชนที่ สัญจรไปมาเส้นเพชรเกษมเป็นหลักนะครับวันละเป็นหมื่นๆคนอีกนะครับ
ในส่วนของการทำงานของเจ้าหน้าที่ภายในศูนย์นั้น พันตำรวจเอกสมเด็จทิตวัฒนสกุล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า เมื่อประชาชนโทรศัพท์เข้ามา ทางเจ้าหน้าที่จะทำการรับแจ้งและบันทึกข้อมูลจากผู้แจ้ง จากนั้นจะวิทยุไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเขาให้การช่วยเหลือประชาชนที่โทรศัพท์เข้ามาในทันที ซึ่งขั้นตอนการบันทึกข้อมูลและแจ้งข้อมูลไปถึงผู้ปฏิบัติงานจะใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น
ที่เห็นอยู่ในนี้นะครับก็คือห้องปฏิบัติการของศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งเพชรบุรีนะครับซึ่งจะมีการแบ่งคอนโซลออกเป็นคอนโซลต่างๆนะครับด้านหน้านี่ก็คือคอนโซลที่เป็น เจ้าหน้าที่ ทำหน้าที่รับแจ้งเหตุนะครับที่ถัดไปตรงห้องกระจกนั่นคือคอนโซลของเจ้าหน้าที่วิทยุสื่อสารนะครับที่อยู่ด้านหลังนั้นก็คือตัวคอนโซลร้อยเวรผู้ผู้ควบคุมหรือที่เรียกว่า supervisor ที่จะทำหน้าที่กำกับดูแลการปฏิบัติในส่วนของศูนย์รับแจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่งตรงนี้นะครับเมื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับเมื่อประชาชนโทรเข้ามาที่ หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับก็จะมาติดที่เจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยโดยอัตโนมัตินะครับ เจ้าที่ก็จะรับแจ้งนะครับบันทึกเหตุแล้วก็สั่งการไปยังสายตรวจ นะครับหรือหน่วยที่มีหน้าที่ให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลรถดับเพลิงไปให้ความช่วยเหลือได้ทันทีนะครับขั้นตอนในการรับแจ้งนะครับการสั่งการตรงนี้จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้คำยืนยันกับพี่น้องประชาชนได้เลยว่าเมื่อโทรเข้ามาที่หนึ่งเก้าหนึ่งที่นี่นะครับจะสั่งการไปโดยเฉลี่ยภายในหนึ่งนาทีข้อมูลจะถูกส่งไปถึงผู้ปฏิบัตินะครับจะมีสายตรวจรถพยาบาลรถดับเพลิงไปให้ความช่วยเหลือทันทีครับ
ประชาชนที่โทรศัพท์เข้ามาแจ้งเหตุที่ศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง ควรควบคุมสติและแจ้งรายละเอียดให้ครบถ้วน ซึ่งหากเป็นเหตุที่เกี่ยวกับอาชญากรรม ขอให้จำตำหนิรูปพรรณสันฐานของคนร้าย รายละเอียดของยานพาหนะ รวมถึงเส้นทางที่ใช้ในการหลบหนี ในส่วนของการขอความช่วยเหลือหากเป็นภายในบ้าน ขอให้ระบุรายละเอียด ทั้งบ้านเลขที่ ถนน หมู่ ตำบล อำเภอ รวมถึงจุดสังเกตใกล้เคียง และหากเป็นการขอความช่วยเหลือด้านอื่นๆที่เกิดบนถนน ก็ขอให้แจ้งรายละเอียดโดยเฉพาะหลักกิโลเมตร
เมื่อท่านแจ้งเหตุเข้ามาที่หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยในประเด็นแรกเลยอย่าตกใจ นะครับขอให้ควบคุมสติของตนเอง และแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ว่ามีเหตุอะไร เกิดขึ้นที่ไหน นะครับ รายละเอียดของเหตุเป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาจะถาม ไปยังผู้แจ้งอยู่แล้วนะครับ นะฮะท่านก็ตอบคำถามตามที่เจ้าหน้าที่ได้ซักถาม นะฮะกรณีเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับแจ้งด้วยว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่นะครับเจ้าที่จะได้รีบไปช่วยชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ กรณีเป็นเหตุเกี่ยวกับอาชญากรรม นะครับฉกชิงวิ่งราว นะครับขอให้ช่วยจดจำตำหนิรูปพรรณคนร้าย นะครับยานพาหนะที่คนร้ายใช้ นะครับ เส้นทางที่หลบหนีให้ได้มากที่สุด นะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการ สกัดจับในการติดตามคนร้ายในทันที กรณีที่ เป็นเหตุเป็นเหตุที่เกิดตาม บ้านเรือนนะครับท่านก็แจ้งว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่หมู่ที่เท่าไหร่ นะครับตำบลอะไรอำเภออะไร นะฮะ และ บ้านของท่านนั้นเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับอะไรนะครับหรือที่สังเกตได้ที่จะให้สายตรวจไปถึงที่ท่านได้เร็วที่สุดเนี่ยมีอะไรบ้าง กรณีที่ประสบเหตุตามถนนหนทาง นะครับ ส่วนหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ในการอ้างอิงสถานที่เกิดเหตุในการแจ้งเหตุต่อเจ้าหน้าที่ ก็คือเรื่องหลักกิโลเมตร นะครับท่านอาศัยหลักกิโลเมตรในการแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการซักถามที่เกิดเหตุ นานนักนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้กระบวนการรับแจ้งเหตุเป็นไปอย่างรวดเร็วให้ช่วงเวลาในการซักถามสั่งการเนี่ยสั้นที่สุดที่เหลือก็คือให้สายตรวจเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุครับ
อย่างไรก็ตามจากสถิติที่ผ่านมา พบว่าในแต่ละเดือนยังมีผู้โทรศัพท์เข้ามาก่อกวน เดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน สาย ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นความผิด เนื่องจากเป็นการตัดโอกาสของผู้อื่นในการขอความช่วยเหลือ หรือระงับเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น
แต่ส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับที่จะต้องฝากไปยังพี่น้องประชาชน อีกจำนวนไม่น้อยทีเดียวก็คือเรื่องของ การโทรก่อกวนนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นก็ยังมีมากอยู่พอสมควรนะครับสายที่ท่านโทรเข้ามาก่อกวนด้วยความคึกคะนอง ด้วยความ สนุกสนานนะครับอาจจะเป็นการตัดโอกาสของผู้ที่กำลังเดือดร้อนจริงๆนะครับเก็บหนึ่งเก้าหนึ่งเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับเรามีความพร้อมในการช่วยเหลือช่วยเหลือทุกๆท่านครับ